มาอีกแล้วนะคะ ซื้อถ่านกระสอบใหญ่นะคะ เอาไปให้ที่นากลางนะคะ มีเต้า นี่
ข้าว
นะคะ กระติบข้าวนะคะ
เตาถ่าน
เตาถ่านค่ะครบเซต
ครบแล้ว ขวดมวยไม่เอา
ขวดมวยไม่เอา
จ้า1,070 บาทจ้า
<laughs> อ่ะ อันนี้ก็ที่ร้านยายนะคะ มีของเยอะมาก มีเตานะคะ มาสนับสนุนยายได้นะคะ
1,600 1,060จ้าลดได้อีก10 บาท
แป๊ดน่ารักจังเลยนะคะ เนี่ยมาสนับสนุนได้มีปุ๋ยด้วย
ปุ๋ยก็มีข้าวสารก็มีจ้า
มีทุกอย่าง
หัวอาหารก็มี
มีหัวอาหาร หนูจะมาซื้อปุ๋ยนี่แหละ เตาใบใหญ่ มีทุกอย่างนะคะ ร้านยายน่ารักมากนะคะลดให้อีก <laughs> ลดให้ตั้ง 10 บาท
เมื่อใส่คะ
ฮะ
เมื่อใส่นี่เมื่อบ้านไหน
หนูอยู่จำปาดง
จะประดง
ค่ะ มีทุกอย่างเลย มาที่นี่ อันนี้เล่มจักบาท
ตัวนี้100จ้า
บออันมีด
มีดธรรมดาอันนี้ก็100ถ้าดวงใหญ่ไม่จ้ะ แพงกว่า
มีดขอเด้
มีขอ130
130หนูเอามีด
มีด
นี่ดวงหนึ่ง เอามีดขอก็ได้เอามีดขอก็ได้ มา120เนาะ
จ้า
อยากต่ออีก เราจะซื้อผักไปปลูก มีผักอย่างแน่ แตง มะเขือ บวบหอมสั้นบวบหอม บวบหอมนี่บ่ ถึงจักบาทอะ บวบหอม
10 บาทจ้า
10 บาท หนูเอาบวบหอมอันนึง หนูเอานี่อันนึง แล้วก็ เอาบักทั่ว ฝักยาว เอ้ยหรือเอาอย่างนี้ป่ะเอาบักทั่วฝักยาวเอา
แตงอันนี้ก็10 บาทตัวนั้น
แตงกวา
30ตัวนั้นจะแพงกว่าตัวนั้น 30
มันคือแพง ถั่วพู บอกเอาแค่นั้นละเอาตังค์มีเศษที่มีเศษนั้นมาซื้อไหม เอาซื้อผักไปปลูกด้วย
เป็น140
140อันนี้ยายได้เยอะ
จ้า
ค่ะ ซื้อผักไปด้วยนะคะร้านยาย ที่บ้านม่วงนะคะ มาตลาดบ้านม่วง ได้ทั้งถ่าน เราถึงแล้วนะคะ วันนี้เราจะเอามาเหลือ มา ไปไทยบ้านมา ยังไม่หมด นะคะ เร็ว ใครแลนหมดเบื่อแล้วมั้นี่นะ สวัสดีค่ะ <laughs> มา
ไม่คิดว่าจะมาไวขนาดนี้
เต้า ไปหาที่ยกมา มาแล้ว
ผ่าน
<laughs> นะคะ วันนี้ก็ มาอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย FC เอ้ยแลนหมดมือ
ถูกใจไอ้นี้ถูกใจ
ฮะ มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วรอบสองมารอบนี้สวยเลย
มาเมื่อเช้าฉันพอกหน้ามา
มาดาช่วยยกถ่านหน่อย
อ๋อ
มาใครช่วยยกถ่านหน่อยเร็ว
ถือให้ด้วยถือให้ด้วยค่ะ
เอาอันนี้ไปเก็บก่อน
เดี๋ยวถือให้ด้วย
สะพายอย่างนี้แหละ
ถือให้ด้วย
เดี๋ยวทิ้งให้ด้วยนะคะนี่นะคะสะพานบุญมาอีกแล้วเอา
เดี๋ยวใส่ เลยก็ได้
ใส่ให้หนูบ่
ให้เจ้าใส่
รัฐบาลกระติบข้าว
ทาน มีทุกอย่างเตากระติบข้าว
ชุดเลย
โอ้โหมีคนเอาใส่ไหม
โอ้
เปิดอีก
กระด้งทรายข้าว กระด้งทรายข้าว
อ่ะ
โอ้
ของไม่ใช้
มาพร้อมครบเซตเลยเนาะ
มาครบเซตเลยรอบนี้
โอ้โหทั้งถ่านทั้งเตา
เดี๋ยวรอให้พี่หนึ่งเขาใส่ให้มันสุกก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้นี่ค่ะทุกคน
กล้องขามันอ่อนแล้วหวยโรยเลย
หมดแรง
ทั้งถ่านทั้งเตา
หมดแรงเหมือนคน
ทั้งกระติบข้าวทั้งเขาเรียกว่าอะไรกระด้ง
มาอีกแล้วจ้า
หมุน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 ตรงนี้
ทรายข้าวนะคะทุกคน
มาแล
บ้าน้ค่อยเอิ้นกระด้ง
วนะนักเอาปะ หามนะคะทานมาพร้อมทุกอย่างเต้า
บ้านเอ้ยบ้านค่อยสิเอิ้นกระด้งเด้อ
มานิสามารอบสองค่ะ
ค่อยเดี๋ยว
ทานพร้อมเตาพร้อมหม้อ
อ่ะมา
รถ
อ่ะกระติบเข้ามานี่สิกระติบแล้วหนึ่งให้เต็มเด้อ หนึ่งให้เต็มเด้อเอายกเตาด้วยหนู
เขียนชื่อไว้เขียนชื่อไว้
นะคะแอดมินยกเตานะคะมา
โอ้โห
เอา
ดูนะคะทุกคน ครบเซตเลย
นี่นะคะ
แล้วนะคะ
ค่อยว่าวอยู่เมื่อวานนี้กับเบนเฮ้ย
ตอนนี้เราก็ไปยกเตามา
เบิ่งกระด้ง
ยกเตาอ้าวมาแล
กระด้ง้ทรายข้าวเฮา
วนะคะ
ขอบคุณขอบคุณ
คือขาดแท
แอดมินเราย้กเตา
ว่าก็ว่าอยู่
โอ้
นะ
ยมีกระด้งไหมแหละพี่น้อง
นะมาแล้วค่ะ
ติกหวาน
FC คือสิเห็นเนาะ
แข็งไหม
FC คือสิเห็นไหมเบิ่ง
เขาบังคับให้
เฮ้ยนี่แหละขอ
เขาให้บังคับให้ยก
เหรอ โอ้โห คอยแล้วว่า
แทนอันใหม่ป้ามาแทนเอามาแทน
ขอบคุณขอบคุณ
โอ้
ลูกสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณพี่นิสาด้วยนะ
ขอบคุณมากนะคะ
คุณ
ค่ะ
มา
นิสาบอก
ข้าวเขาดิ
คุณนิสา
คุณนิสานะคะวันนี้ก็เอาถ่าน
กินข้าว
จ้ะ
ประสอบเบลเลอร์กับเตาใหม่มาให้นะคะ
ขอบ คุณนะคะที่สนับสนุนมาที่ครัวกลางนะคะเนาะ
เมื่อเช้ามาอีกแล้ว นะ
ขอบคุณขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ถ่านกระสอบเบลเลอร์
ต่อไปก็จะได้กินขนมแล้วเนาะ
นะคะคนสวยนะคะมาครบชุดเลยทั้งเตาทั้งถ่านทั้ง กระด้งนะคะ
มาแล้ว
กระหังก็มา
นะคะวันนี้เรามารอบที่สอง
อ้าวลุงมาแล้วว่าไง
ไม่ได้ไปปาดได้ถึง
เอาลุงค่ะ นิสาเอาถ่านเตากระติบข้าวมาให้ไหมมองซ้ายเข่ามาให้ไหม ลุงมา นะ
ตอนแรกก็มาแต่เช้าเนาะ
นะคะ มา
รีบกลัวไม่ทัน
เมื่อเช้ามาไม่ได้ล้างหน้า <laughs> ยาชี้หัว ยาชี้หัวล้อหนูเมื่อเช้าหนูมาแบบไม่ได้ล้างหน้า
มาแบบอะไรนะลงงานหน้าทองมาเลย
<laughs> นะคะวันนี้อ้าวนะคะแอดมินน้อยก็มา
เพิ่มก็ เนี่ยเลื่อนไปก่อนเลื่อนไปตรงกรรไกรอ่ะเราไป
อุ้ยได้กินเค้กแล้วเหรอ
พอแล้ว
ตัดก่อน
พอแล้ว
นะคะนี่
ภาพก่อน
จะป้อนขนมแล้ว
นะคะเดี๋ยว นะคะ
พอแล้ว
ตอนนี้
อิ่มแล้ว
ป้อนขนมลุงแล้ว
อิ่มแล้วลุงกินเลย
ป้อนแล้วนะคะ
กินเยอะๆได้โตไวๆกินเยอะได้โตไวๆหาใคร
ใช่ แล้วก็อัน
เบ๊
หาใครนี่เบ๊นั่งเบ๊นั่งนี่พลอยบอกอู้พี่พลอยไปห้องน้ำ
หาพลอย
พลอยไปฉี่ก่อนแป๊บนึง
พลอยไปเข้าห้องน้ำ
หาพลอย
พลอยไปฉี่
ดูนะดูนะ
พลอยไปฉี่นั่งกินนมกับลูก
ลุงกินข้าวยังคะ
ไม่ยังไงพลอยไปฉี่
มาแล้วมาแล้ว
มันเศร้าดิเจ้าบริกินน้ำบอก
โอ้ย
กินแล้วข้าวเมื่อกี้
ไม่ดังที่รถผมมันถึงหน้าบ้าน
พลอย
อ๋อเหรอ
พลอยไปฉี่นั่นไงพี่พลอยกำลังจะมา ไปฉี่ก่อนฉี่แตก
นะคะ เราก็
มาคนเดียวเลยพี่
แล้ว
มารอบนึงตีหามาอี
พลอยพลอย
เมื่อเช้ามารอบนึงแล้วเอา
กรอบนึง
ไหน
ซึ้งมาให้ถูกแล้ว
โอเค แล้วก็ถูก
ก็นะคะคลิปนี้ก็เป็นสะพานบุญให้พี่นิสานะ
ถูกหรือยัง
ยังจะเพิ่ม
คะมามอบของ
ถูก
ภาพนะ
ก่อนเพิ่มน่ะคือถูกก่อนแล้วก็ไปเพิ่มตัวใหม่
ส่วนกลางให้กับ ครัวลุงนะคะ ก็มีหลายอย่างนะคะเตานะคะ
โอเคถ้าเราไม่ถูกมันก็ไม่นี่
อย่าเล่นลูกอย่าเล่นเก็บไว้เก็บไว้
ติบข้าว
อย่าให้มาลูก
มีพร้อมทุกอย่างเลยเนาะ
เนาะ มีพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะ
ถ่านเตา
พอแล้วมานะ
แล้วก็แป้งแล้วก็กล่องข้าวเหนียว
อุ้ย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 
แล้วก็อ่อนใส่ข้าว
ลืม ค่ะ อัน
ไม่ตัดผมก่อนพี่
โอ้ยลุงไปพบเจอ
จ้า
นาเดีย
แล้วถ้าตัดเอาแต่ตัวคน
นะคะลุงไปตัดผมละ
ไปกันไกลเหรอ
อะไร
นาเดีย
ตัดให้แล้วไง
ฮะ
ตามพี่เลยแน่
วางเลยอ่ะจะเอาไว้ตรงไหนตัดให้แล้วไง
อ๋อ มันใหญ่เกิน
นี่ที่ครัวกลางนะคะ
ก็เอาหุบลงไป
ครับทาง
เราก็ส่งเป็นสะพานบุญให้กับ
นี่ไง
แล้วทีนี้อะไรอยากใส่ข้อความเหรอ
เจ้าของ
ถ้าใส่ข้อความก็ติ๊กถูกก่อน โอเคแล้วก็นี่ตรงจุดทีอ่ะ
โอเค
เรียบร้อยใช่ไหม
มันลืมตรงที่วางภาพนี่แหละโอ้
มัน